ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ตำราเทพสะกดวิญญาณ ตอนที่สามสิบสำนักทั้งหลายในแผ่นดิน ชิวลู่หลิวชะงักรอยยิ้มขมวดคิ้วเล็กน้อยกล่าวว่า ว่ากระไร คนผู้นั้นคือนายน้อยตระกูลจาง หากเป็นเช่นนั้นย่อมยุ่งยากไม่น้อยแล้ว แต่พวกเราไม่ได้กระทำอันใดผิดต่อให้จางเจิ้นซานประมุขตระกูลจางเสาะหาพวกเราสำนักทานน้ำแข็งของมันมีอันใดวิเศษ สำนักหลิวขจีเราไม่มีอันใดต้องเกรงกลัวพวกมัน ชิวลู่หลิวเพียงขมวดคิ้วคราเดียว หลังจากใคร่ครวญชั่วครู่จึงกล่าวอย่างไม่แยแส มิหนำซ้ำจางหยางผู้นั้นกลับหมายข่มเหงศิษย์น้องข้ายังดีที่นางไร้อันตรายไม่เช่นนั้นต่อให้ท่านไม่ลงมือสังหารข้าก็ไม่ละเว้นมัน จริงสิเมื่อกล่าวถึงเรื่องนี้ข้ายังมิได้ขอบคุณท่านที่ช่วยศิษย์น้องเอาไว้เพื่อหาเบาะแสข้าต้องเสียเวลามากมายหากท่านไม่ปรากฏตัวคงมีแต่สวรรค์ที่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นก่อนข้าไปถึง ราวกับนางไม่เห็นตระกูลจางและสำนักทานน้ำแข็งเบื้องหลังพวกมันอยู่ในสายตา นางกล่าวถึงเรื่องนี้เพียงไม่กี่ประโยคอย่างปลอดโปร่งก่อนจะเปลี่ยนหัวข้อสนทนาเป็นการขอบคุณไปหยุนเฟย เมื่อท่านมีหนทางจัดการเรื่องนี้ข้าจะไม่กล่าวย้ำอีกและท่านไม่จำเป็นต้องขอบคุณข้าแม้เดิมทีข้าไปเพื่อช่วยเหลือศิษย์น้องท่าน แต่เมื่อทราบว่าผู้มาคือจางหยางนี่กลับเป็นการล้างแค้นส่วนตัวข้าไม่อาจกล่าวอ้างบุญคุณนี้ได้ ไปหยุนเฟยสั่นศีรษะกล่าวอย่างกระดาก นั่น นั่นกลับไม่จริงหากท่านไม่ปรากฏกายคนชั่วนั้นต้องขึ้นมาชั้นบนก่อนแล้วชั่วเวลาราวหนึ่งก้านธูปให้หลังศิษย์พี่ค่อยมาถึงหากไม่ใช่ท่านข้าคงถูก ข้าข้าสำนึกบุญคุณที่ท่านช่วยข้าเอาไว้อย่างยิ่ง น้ำเสียงเขินอายจากด้านหลังชิวลู่หลิวกลับเป็นหญิงสาวนามชูอวีเหอกล่าววาจา นางรวบรวมความกล้าชะโงกหน้าออกมาคารวะไปหยุนเฟยด้วยน้ำเสียงอันไพเราะของนาง นางอายุราวสิบหกปีสูงราวห้าเชียแต่งกายด้วยชุดสีเขียวสดใสทั้งร่างผมยาวสลวยปล่อยระแก้มทั้งสองข้างปิดบังใบหน้ารำไร ผิวกายนางเปล่งปลั่งด้วยเลือดฝาดนางใช้ดวงตากลมโตมองดูไปหยุนเฟยอย่างขวยเขินท่าทางนางน่ารักยิ่งนัก เออ แม่นางท่านไม่จำเป็นต้องขอบคุณข้าเพียงข้าจางหยางเพื่อแก้แค้นแม้จะช่วยท่านไว้ก็นับได้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญ เออข้าหมายถึงเป็นเกียรติที่ได้ช่วยท่านไว้โดยบังเอิญ อาข้าจะกล่าวว่าท่านไม่ต้องจดจำใส่ใจ ไปหยุนเฟยกล่าวพลางโบกมือแผ่วเบามันกลับรู้สึกกระสับกระส่ายยามถูกสายตาขวยเขินของนางจ้องมอง คิก ชูอวิเหิดไม่ได้ต้องหัวเราะออกมายามที่ได้ยินไปหยุนเฟยกล่าวตะกุกตะกักโบกมือขณะที่ใบหน้ายิ้มอย่างโง่งม จากนั้นนางรีบปิดปากและซ่อนร่างด้านหลังชิงลู่หลิวอีกคราทั้งใบหน้านางเปลี่ยนเป็นแดงก่ำด้วยความเขินอาย ชิวลู่หลิวก็อดไม่ได้ต้องหัวเราะออกมาเช่นกัน ฮ่าฮ่า คุณชายไม่นึกว่าท่านก็สามารถแสดงท่าทีดั่งคนทั่วไปเช่นนี้ได้ เออ ไปหยุนเฟยอับอายไม่น้อยอันที่จริงเมื่อชูอวีเหอขอบคุณมันความคิดว่าพลีกายแทนคุณก็ปรากฏวาบในจิตใจ แม้แต่มันก็ยังแตกตื่นต่อความคิดตนเองมันไม่ทราบว่าไฉนจึงมีความคิดผิดศีลธรรมเช่นนี้ด้วยความละอายต่อมโนธรรมจึงทำให้มันกล่าวตะกุกตะกัก ไปหยุนเฟยกระแอมไอสองสามคราเพื่อคลายบรรยากาศกระอักกระอ่วน จากนั้นจึงกล่าววาจาด้วยท่าทีเคร่งขรึม แม่นางข้าอยากหารือบางอย่างกับพวกท่านหวังว่าพวกท่านจะให้ความกระจ่างแก่ข้าได้ โอ้ ท่านต้องการทราบอันใด บอกมาเถิดท่านต้องการทราบว่าศิษย์น้องข้าอายุเท่าใดออกเรือนแล้วหรือไม่กระมัง ชิวลู่หลิวยังคงหยอกล้อด้วยรอยยิ้ม ศิษย์พี่ท่าน ชูอวีเหอที่ด้านหลังพลันกระตุกชายเสื้อประท้วงศิษย์พี่นางด้วยท่าทีอันน่ารัก เออ อืมแม่นางชิวลู่หลิวข้าเพียงอยากทราบเรื่องราวของสำนักช่างประดิษฐ์ว่าเป็นสำนักเช่นไร และตั้งอยู่ที่ใด โอ้ เช่นนั้นท่านก็ไม่ได้มาจากสำนักช่างประดิษฐ์ มิหนำซ้ำท่านยังไม่ทราบอันใดเกี่ยวกับสำนักนี้แม้แต่น้อย ชิวลู่หลิวถามอย่างสงสัยโดยไม่มีท่าทีล้อเล่นอีก ข้าไม่ได้เป็นศิษย์สำนักใดเพียงเคยพบพานและได้รับเคล็ดฝึกปรือวิญญาณจากผู้อาวุโสสำนักชะตาลิขิต ทว่าข้ากลับไม่ได้เข้าเป็นศิษย์ของสำนัก ไปหยุนเฟยกล่าวอธิบาย ว่ากระไร สำนักชะตาลิขิต ชิวลู่หลิวร่ำร้องเสียงค่อยสีหน้ากังขาของนางแปรเปลี่ยนเป็นประหลาดใจยิ่ง โอมีอันใด หรือว่าสำนักชะตาลิขิตโด่งดังอย่างยิ่ง ยามนี้กลับเป็นไปหยุนเฟยที่ถามอย่างลังเล โด่งดังอย่างยิ่ง ไม่เพียงแค่คำว่าอย่างยิ่งข้าคิดว่าท่านคงเป็นหนึ่งในผู้ฝึกปรือวิญญาณไม่กี่คนในแผ่นดินวิญญาณสวรรค์ที่ไม่รู้จักสำนักชะตาลิขิต เมื่อเห็นสีหน้าสับสนของไปหยุนเฟยชิวลู่หลิวจึงกล่าวต่อด้วยท่าทีท้อแท้อยู่บ้าง สำนักชะตาลิขิตแม้ไม่ได้เป็นหนึ่งในสิบสำนักใหญ่แต่ก็มีฐานะเทียบเทียมกันสำนักชะตาลิขิตเชื่อถือในโชคชะตาและมุ่งความสนใจต่อมติแห่งสวรรค์ เคล็ดฝึกปรือวิญญาณของสำนักก็แปลกพิสดารตามตำนานเล่าขาน ผู้คนของสำนักจะใช้วิญญาณของตนเพื่อหยั่งรู้มติแห่งสวรรค์และใช้วิญญาณชะตานี้เพื่อค้นหาหนทางแห่งโชคชะตา ดังนั้นพวกมันจึงสามารถล่วงรู้อดีตหยั่งรู้อนาคตได้ สำนักทั้งหลายถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับการชี้นำจากสำนักชะตาลิขิตทุกคราที่พวกมันเผชิญภัยพิบัติล้วนคาดหวังว่าสำนักชะตาลิขิตจะชี้นำหนทางให้ มิหนำซ้ำทุกสำนักที่ได้รับความช่วยเหลือจากสำนักชะตาลิขิตท้ายที่สุดล้วนสามารถกลับร้ายกลายเป็นดีได้ ไปหยุนเฟยซึมซับข้อมูลที่เข้าหูมันไม่คาดคิดว่าสำนักชะตาลิขิตจะมีความสำคัญถึงเพียงนี้ เมื่อท่านได้รับการชี้แนะจากผู้อาวุโสสำนักชะตาลิขิตท่านคงร่ำเรียนเคล็ดวิชาอย่างรู้อนาคตมากระมัง ชิวลู่หลิวมองดูไปหยุนเฟยด้วยแววตาเป็นประกาย เออ ข้าต้องทำให้ท่านผิดหวังแล้วผู้อาวุโสท่านนั้นเพียงชี้แนะเคล็ดฝึกปรือวิญญาณขั้นพื้นฐานและมอบแหวนช่องมิติกับวัตถุวิญญาณไม่กี่ชิ้นแก่ข้าเท่านั้น หาได้มีเคล็ดวิชาลึกลับที่ท่านกล่าวถึงไม่ อืมข้าเข้าใจแล้ว ชิวลู่หลิวกล่าวด้วยน้ำเสียงผิดหวัง นั่นก็ใช่แล้วจะให้ถ่ายทอดเคล็ดวิชาเร้นลับของสำนักชะตาลิขิตแก่คนนอกได้อย่างไร คาดว่าผู้อาวุโสจากสำนักชะตาลิขิตที่ท่องไปทั่วแผ่นดินคงพบว่าตนเองและคุณชายมีวาสนาต่อกัน จึงมอบโอกาสเปลี่ยนชะตาชีวิตใหม่แก่ท่านเหตุการณ์เช่นนี้กลับเกิดขึ้นในทวีปวิญญาณสวรรค์หลายครั้งหลายคราแล้ว เพราะมีวาสนาต่อกัน ไปหยุนเฟยครุ่นคิดถึงคำพูดของชายชราจากสำนักชะตาลิขิตคืนนั้นก็ลอบฝืนยิ้มในใจยามนี้มันทราบแล้วว่าตนเองติดค้างหนี้บุญคุณต่อสำนักชะตาลิขิตมากมายนัก แล้วสำนักช่างประดิษฐ์เป็นหนึ่งในสิบสำนักใหญ่ที่ท่านกล่าวถึงหรือไม่ อะไรคือสิบสำนักใหญ่ โปรดบอกเล่าเรื่องราวของสำนักช่างประดิษฐ์แก่ข้าด้วยเถิดแม่นางชิว ไปหยุนเฟยครุ่นคิดชั่วขณะจึงสอบถามต่อ ดูเหมือนท่านจะไม่ทราบอันใดจริงๆ ชิวลู่หลิวอดไม่ได้ต้องส่ายศีรษะและเริ่มอธิบายเรื่องราวประหนึ่งสอนหนังสือทารก สิบสำนักใหญ่ได้แก่สำนักวิญญาณสวรรค์สำนักช่างประดิษฐ์สำนักหลอมวิญญาณสำนักเจ้าศูนย์สำนักวายุอัศนีและสำนักเบญจธาตุ สำหรับสำนักเบญจธาตุนั้นไม่ใช่ชื่อของเพียงสำนักเดียวแต่กลับเป็นชื่อรวมของห้าสำนักอันประกอบด้วยธาตุทองธาตุไม้ธาตุน้ำธาตุไฟและธาตุดิน เมื่อบรรลุถึงด่านภูตวิญญาณท่านจะสามารถควบคุมพลังธาตุในธรรมชาติได้ ผู้ฝึกปรือวิญญาณทั้งหลายมักจะผูกพันธะกับหนึ่งในธาตุทั้งห้าจึงทำให้สำนักทั้งห้าธาตุมีสิทธิ์มากมายยิ่งแต่ห้าสำนักที่เหลือก็มีสิทธิ์จำนวนไม่น้อยเช่นกัน อันที่จริงหากนับเพียงเฉพาะสำนักแต่ละธาตุกลับได้กว่าห้าสำนักใหญ่อื่นๆไม่น้อย สถานะพวกมันเพียงเหนือกว่าสำนักที่ระดับรองจากสิบสำนักใหญ่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ทั้งห้าสำนักจึงรวมตัวกันประหนึ่งนกที่ขนเหมือนกันย่อมอยู่รวมกันสำนักเหล่านี้ร่วมมือกระทำการร่วมกันตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง จึงเป็นที่เหตุให้พวกมันถูกนับรวมในสิบสำนักใหญ่ร่วมกันแน่นอนว่าท่านสามารถนับทั้งห้าเป็นหนึ่งสำนักได้แต่ท่านต้องเรียกหกสำนักใหญ่แทนที่จะเป็นสิบสำนักใหญ่ สำนักวายุอัศนีมีเคล็ดวิชาที่อาศัยไพรกลางจัดลมและสายฟ้าในการฝึกปรือพวกมันมักขัดแย้งกับสำนักเบญจธาตุ เพราะคราหนึ่งเกิดการต่อสู้กับสำนักธาตุน้ำและเอาชนะได้อีกสี่สำนักธาตุที่เหลือจึงยกกำลังมาโจมตี สร้างความเสียหายแก่สำนักวายุอสนีอย่างใหญ่หลวงทั้งสองฝ่ายจึงอาฆาตแค้นกันและกันตั้งแต่นั้นเมื่อใดที่ศิษย์พวกมันเผชิญหน้ากันต้องต่อยตีกันแทบทุกครา สำนักเจ้าสัตว์อสูรเป็นสำนักที่แปลกพิสดารผู้คนในสำนักแทบไม่เคยต่อสู้ด้วยตนเองแต่ควบคุมอสูรวิญญาณใช้ต่อสู้แทน ผู้ฝึกปรือวิญญาณทั่วไปที่สามารถสร้างพันธวิญญาณกับอสูรวิญญาณได้เพียงหนึ่งตัว แต่พวกมันกลับมีเคล็ดวิชาเร้นลับที่ช่วยให้สามารถควบคุมอสูรวิญญาณโดยตรงพร้อมกันหลายตัวในคราเดียวประหนึ่งเชิดหุ่น นับว่าสำนักพวกมันเป็นศัตรูตัวฉกาจของเหล่าอสูรวิญญาณก็ว่าได้ ตามคำร่ำลือกล่าวว่าอสูรวิญญาณระดับแปดตนหนึ่งที่อาศัยอยู่ลึกเข้าไปในป่าอสูรวิญญาณเคยนำกองทัพอสูรวิญญาณเข้าโจมตีสำนักใหญ่ของสำนักเจ้าอสูรเพื่อปลดปล่อยอสูรวิญญาณจากการถูกกดขี่ ทว่าพวกมันกลับต้องเผชิญกับอสูรวิญญาณด้วยกันที่ถูกควบคุมให้ต่อสู้ตามคำเล่าขานบอกว่าสำนักเจ้าอสูรถึงกับต้องพึ่งพาอสูรวิญญาณระดับแปดของสำนักเข้าต่อสู้ สุดท้ายทั้งสองฝ่ายต้องประสบความเสียหายอย่างใหญ่หลวงข้าเองก็ไม่ทราบสถานการณ์อย่างกระจ่างนัก สำนักหลอมวิญญาณนั้นกลับไม่ได้หลอมวิญญาณของตนแต่เป็นวิญญาณของผู้อื่น หากสำนักเจ้าศูนย์เป็นศัตรูตัวฉกาจของอสูรวิญญาณสำนักหลอมวิญญาณนี้ก็เป็นศัตรูตัวฉกาจของผู้ฝึกปรือวิญญาณทั้งหลาย พวกมันทั้งสำนักล้วนเลวทรามต่ำช้าเคล็ดฝึกปรือวิญญาณของสำนักนับว่าประหลาดพิกลอย่างยิ่งพวกมันดูดกลืนวิญญาณผู้อื่นเพื่อเสริมพลังของตน ผู้มีฝีมือร้ายกาจที่สุดในพวกมันยังสามารถหลอมวิญญาณผู้คนเพื่อดูดกลืนพลังจากแก่นวิญญาณ แม้ว่าโลกของผู้ฝึกปรือวิญญาณจะถือผู้เข้มแข็งเป็นฝ่ายถูกต้องและพูดคุยด้วยพลังแต่สำนักหลอมวิญญาณกลับถือเป็นฝ่ายอธรรมอันชั่วร้ายไม่ว่าผู้ใดก็มีสิทธิ์ลงทัณฑ์ สำนักวิญญาณสวรรค์เทียนหุนมีนามเดียวกับแผ่นดินแห่งนี้ด้วยเหตุผลเดียวกับสำนักวิญญาณสวรรค์เป็นสำนักของราชวงศ์แห่งอาณาจักรเทียนเฮียน เมื่อก่อตั้งด้วยการสนับสนุนจากอาณาจักรย่อมคู่ควรที่จะเป็นสำนักที่เข้มแข็งที่สุดในแผ่นดินในสำนักมากด้วยผู้มีความสามารถอีกทั้งผู้เปี่ยมพรสวรรค์ที่สำเร็จวิชาจากสำนักก็มีมากมายต่อเนื่อง นับเป็นสำนักในอุดมคติในสายตาของผู้ฝึกปรือวิญญาณทั่วไป เจ้าสำนักของสำนักวิญญาณสวรรค์คือจักรพรรดิองค์ปัจจุบันองค์จักรพรรดิอูหง อีกทั้งกว่าครึ่งของข้าหลวงที่ปกครองทั้งสิบหกมณฑลของอาณาจักรก็มาจากสำนักแห่งนี้กล่าวได้ว่าสำนักวิญญาณสวรรค์เป็นผู้พิทักษ์ของอาณาจักรแห่งนี้ แม้จะไม่เคยเข้าร่วมแข่งแย่งชิงดีแต่ก็คอยตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจในแผ่นดินตลอดมา อีกทั้งด้วยกุศโลบายอันชาญฉลาดและอำนาจจัดการที่ถ่ายทอดผ่านองค์จักรพรรดิแต่ละรุ่น ความรุ่งเรืองกว่า สองพัน ปีของอาณาจักรต้องนับว่าสำนักวิญญาณสวรรค์นี้มีส่วนสำคัญยิ่ง ความรุ่งเรืองกุศโลบายอันชาญฉลาดและอำนาจจัดการ ไปหยุนเฟยเม้มปากด้วยท่าทีที่ไม่อาจสังเกตความในใจออกขณะครุ่นคิดถึงสิ่งที่รบกวนจิตใจตนเองนี้ นี่กลับเป็นเพียงความคิดฝ่ายเดียวของผู้มั่งมีและสุขสบายนั่นเป็นเพียงการคาดฝันของท่านมีเพียงไม่กี่คนที่ล่วงรู้ถึงความมืดมิดของสังคมและการดิ้นรนอันเจ็บปวดของผู้ที่ต่ำต้อยเหล่านั้น ด้วยท่าทีของอาจารย์ผู้สอนสั่งชิวลู่หลิวราวกับน้ำเสียงตื่นเต้นขึ้นทุกทีที่กล่าววาจาอาจเพราะนางพบว่าท่าทีที่ไปหยุนเฟยรับฟังอย่างตั้งใจราวทารกในโอวาทช่างน่าขบขัน นางยกมุมปากหัวเราะเบาๆจากนั้นจึงกล่าวต่อ ต่อไปข้าจะอธิบายถึงเรื่องราวของสำนักช่างประดิษฐ์ที่ท่านต้องการทราบที่สุด สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ตำราเทพสะกดวิญญาณ